สวัสดีนะคะทุกคนฉันมาสนามบิน ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นโดนใจก็คือเดินเดินมาเรื่อยๆ เออ กูก็เจอดิวตี้ฟรีจ้ะ ดิวตี้ฟรีบอกว่า โอ้ย instar เพิ่งเข้ามาใหม่เลยครับ แล้วมึงคือราคา เข้ามาถึงสนามบินแล้วราคามันก็ต้องไม่มี VAT เว้ย เอ้า กูก็จัดเลยแล้วแม่งถูกจริง ถึงแม้มันจะไม่มีของแถมเหมือนข้างนอก แต่คือพอมันลดลดลดราคาสุดแล้วอะของทั้งหมดที่ได้มาเดี๋ยวดูตอนท้ายคลิปนะ อยู่ในงบ19,000เท่านั้น เออ ค่ะกูจะบอกว่าถ้าใครที่กลัวว่าจะเข้าไต้หวันยากลำบากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือถ้ามาเที่ยวจริง ๆ หรือว่ามาอะไรก็ตาม กูบอกเลย มึงพกความมั่นใจมาเลยนะคะว่ามึงผ่านง่ายค่ะ นะ มึงไม่ต้องมาลุกลี้ลุกลนกลัวนู่นนี่นะคะ
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน
3 2 1
ค่ะและนี่ก็คือทริปที่มาไต้หวันครั้งแรกของเรานะคะ โดยการใช้กล้อง 360 องศา instar นะคะ แล้วก็เดินทางคนเดียวด้วย แล้วก็ใช้กล้องอันเนี้ยอันเดียว เพราะว่าเหมือนเขามองเห็นรอบๆแล้วไม่จำเป็นต้องน่าจะมีผู้ช่วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ซื้อทุกอย่างมาครบ แต่ว่าเมมนี่เป็นเวอร์ชันคลาส 30 แหละ น่าจะไวขึ้น แต่ก็ด้วยความที่ตัวกล้องมันไปถึง 5K ก็ยัง slow อันนิดนึงนะ เออ